จักรพรรดิเฉียนหลง มีพระจักรพรรดินี พระมเหสี พระชายา และพระสนม ที่ได้รับการบันทึกชื่อไว้รวม สามสิบเก้า พระองค์ พระโอรส สิบเจ็ด พระองค์ พระธิดา สิบ พระองค์ พระธิดาบุญธรรม หนึ่ง พระองค์ องค์ชายสิบสามหยงจิง พระมารดาร่วมกับองค์ชายหยงจี พระโอรสในจักรพรรดินีจี้ฮองเฮา จากสกุลอุหลานาล่า ประสูติในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด องค์ชายสิบสามหยงจิงก็สิ้นพระชนม์ ในปีเฉียนหลงที่ สามสิบ เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ฮองเฮาจากสกุลอุหลานาล่า ถูกปลดจากหน้าที่ เนื่องจากเสียพระสติ ในปีเฉียนหลงที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ฮองเฮาก็เสด็จสวรรคต ขณะพระชนมพรรษา สี่สิบแปด พรรษา องค์ชายสิบสี่หยงลู่ พระโอรสในจักรพรรดิเฉียนหลง กับจักรพรรดินีเซี่ยวอี้ฉุน สตรีชาวฮั่นจากสกุลเว่ยเจีย สังกัดกองธงเหลือง ธิดาของเว่ยชิงไท่ องครักษ์กรมวัง ระดับขุนนางขั้นห้า กำเนิดในปียงเจิ้งที่ห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด พระนางแซ่เว่ย เคยเป็นนางกำนัลรับใช้พระนางเซี่ยวเซียนฉุนฮองเฮา จากสกุลฟู่ฉา ทรงเป็นสตรีที่ฉลาด เรียบร้อย จึงเป็นที่รักและโปรดปรานของจักรพรรดิเฉียนหลง ในปีเฉียนหลงที่สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นพระสนมชั้นกุ้ยเหริน ในเดือน สิบเอ็ด ปีเดียวกัน ได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายาหลิงผิน ในปีเฉียนหลงที่ สิบสี่ เดือนสี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีหลิงเฟย ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ประสูติพระโอรสองค์ชายสิบสี่หยงลู่ ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบสี่ เดือนสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า จักรพรรดิเฉียนหลงแต่งตั้งให้เป็นพระมเหสีหลิงกุ้ยเฟย องค์ชายสิบสี่หยงลู่ สิ้นพระชนม์ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ องค์ชายสิบห้าหยงเหยียน พระมารดาร่วมกับองค์ชายสิบสี่หยงลู่ พระโอรสในจักรพรรดินีเซี่ยวอี้ฉุนฮองเฮาจากสกุลเว่ยเจีย ประสูติในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบห้า เดือนสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ องค์ชายหยงเหยียน มักถูกเชื้อพระวงศ์แมนจูแสดงท่าทีดูหมิ่นอยู่เสมอ เนื่องจากมีพระมารดาเป็นชาวฮั่น ในปีเฉียนหลงที่ สามสิบเก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ จักรพรรดิเฉียนหลงจัดพิธีอภิเษกสมรส ให้องค์ชายสิบห้าหยงเหยียน กับหญิงสาวจากสกุลซีท่าลา ซึ่งต่อมาได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวซู่รุ่ยฮองเฮา องค์ชายสิบห้าหยงเหยียน ช่วยราชกิจจักรพรรดิเฉียนหลงพระบิดาด้วยความตั้งใจ เพื่อสร้างฐานอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน ในปีเฉียนหลงที่ ห้าสิบหก จักรพรรดิเฉียนหลงจึงแต่งตั้งองค์ชายสิบห้าหยงเหยียน ขึ้นเป็นเหอซั่วเจียชินหวัง ในปีเฉียนหลงที่ หกสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จักรพรรดิเฉียนหลง แต่งตั้งองค์ชายสิบห้าหยงเหยียน ขึ้นเป็นหวงไท่จือ หรือองค์รัชทายาท และประกาศสละราชสมบัติ องค์ชายสิบห้าเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อเป็นจักรพรรดิ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ขณะพระชนมพรรษา สามสิบหก พรรษา ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าเจียชิ่ง ส่วนจักรพรรดิเฉียนหลง ดำรงฐานันดรศักดิ์เป็นไท่ซางหวงตี้ จักรพรรดิเจียชิ่ง ต้องบริหารราชการแผ่นดินภายใต้อำนาจของจักรพรรดิเฉียนหลง ในปีเจียชิ่งที่สี่ เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า จักรพรรดิเฉียนหลงเสด็จสวรรคต หลังจักรพรรดิเฉียนหลงสวรรคต จักรพรรดิเจียชิ่ง จึงได้บริหารราชการแผ่นดินด้วยพระองค์เอง ตลอดระยะเวลาที่ครองราชย์ จักรพรรดิเจียชิ่ง บริหารราชการแผ่นดินด้วยความขยันขันแข็ง ตรากตรำงานหนัก ทำให้ทรงประชวรเรื่อยมา และยังมีเรื่องให้ต้องตรอมตรมพระทัยหลายเรื่อง อาการจึงทรุดลงเรื่อยๆ ในปีเจียชิ่งที่ ยี่สิบห้า วันที่ สอง กันยายน คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จักรพรรดิเจียชิ่งเสด็จสวรรคต ขณะพระชนมพรรษา หกสิบเอ็ด พรรษา องค์ชายสิบหก พระมารดาร่วมกับองค์ชายสิบสี่หยงลู่ และองค์ชายสิบห้าหยงเหยียน พระโอรสในจักรพรรดินีเซี่ยวอี้ฉุน จากสกุลเว่ยเจีย ประสูติในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ในปีเฉียนหลงที่ สามสิบ เดือนหก พระมเหสีหลิงกุ้ยเฟย ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอัครมเหสีหลิงหวงกุ้ยเฟย ในปีเดียวกันนั้นเอง องค์ชายสิบหกก็สิ้นพระชนม์ องค์ชายสิบเจ็ดหยงหลิน พระมารดาร่วมกับองค์ชายสิบสี่หยงลู่ องค์ชายสิบห้าหยงเหยียน และองค์ชายสิบหก พระโอรสในจักรพรรดินีเซี่ยวอี้ฉุนจากสกุลเว่ยเจีย ประสูติในปีเฉียนหลงที่สามสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ในปีเฉียนหลงที่สี่สิบ เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า พระอัครมเหสีหลิงหวงกุ้ยเฟย สิ้นพระชนม์ขณะพระชนษาสี่สิบแปดปี จักรพรรดิเฉียนหลง ถวายพระนามเป็นหลิงอี้หวงกุ้ยเฟย ในปีเฉียนหลงที่หกสิบ เดือนสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จักรพรรดิเฉียนหลงสถาปนาย้อนหลัง ให้พระอัครมเหสีหลิงหวงกุ้ยเฟยเป็นฮองเฮา ในปีเจียชิ่งที่ยี่สิบห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ องค์ชายสิบเจ็ดยงหลินก็สิ้นพระชนม์